เราได้รับคำยืนยันจากอุตสาหกรรมจังหวัดหนึ่งซึ่งมีการส่งฝุ่นแดงที่ว่านี้ไป ว่าอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ได้ออกมายืนยันว่าเศษซากของการหลอม กัมมันตรังสีซีเซียม137ได้ถูกส่งต่อมาที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหนึ่งของจังหวัดนี้จริง
แล้วอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ก็ได้ตรวจสอบไปยังคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งนี้แล้วนะคะยังไม่พบว่ามีใครเจ็บป่วยแต่ยังต้องเฝ้าระวังอาการอยู่
ในเวลาต่อมา มีคำยืนยันใช่ไหมน้องใบว่าได้พบ แต่เป็นการพบแบบงงๆเนี่ยเราใช้คำว่ายังไงน้องใบ
คือพบ
พบแบบงงๆก็คือ
คือไม่พบ
ช่วงเย็น ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีรับรายงานจากเจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจวัดค่าอย่างละเอียดแล้วยืนยันว่า มีสารแปลกปลอมที่ตรวจพบในโรงหลอมเหล็กแห่งหนึ่งในอำเภอกบินทร์บุรี
เป็นสารกัมมันตรังสีซีเซียม137ที่หายไปค่ะ
แล้วที่ยืนยันได้ก็คือทางจังหวัดเนี่ย
ออกประกาศปิดโรงงานแห่งนี้ทันทีแล้วก็กันพื้นที่ไม่ให้พนักงานทั้งหมดออกจากโรงงานเพื่อความปลอดภัยเตรียมปฏิบัติการเก็บกู้ตามขั้นตอน
และ
จะแถลงต่อสื่อมวลชนวันนี้ 10 โมงเช้า
ที่
ที่ศูนย์การเรียนรู้ชั้น 4 ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
แปลว่าณเวลานี้เนี่ยปิดโรงงาน ท่านผู้ชม คือ เมื่อวานนี้เนี่ยขออนุญาตนะนักข่าวส่งข่าวเข้ามาเนี่ยน้องไบร์ท ผมก็ในฐานะที่มองในมุมว่าโอ้ย เราต้องรีบบอกนะประชาชนเราแวกโน้นเราแวกนี้ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ก็ได้โพสต์ชื่อไปสุดท้ายอย่างที่บอกต้องกราบขออภัย บริษัทชาวสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนอันนี้ต้องขออภัยจริงๆบริษัทนี้เนี่ยไม่ใช่นะฮะน้องไบร์ท
ไม่ใช่โรงหลอมเหล็กที่พบซีเซียม137ตามที่เป็นข่าวนะ
เมื่อวานนี้ผู้บริหารท่านแจ้งมาและเราก็ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่ครับ
ค่ะ
แต่เป็นโรงถลุงเหล็กอื่น
ค่ะ
ในพื้นที่ซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งและกราบขออภัยจริงๆ
ไม่ใช่บริษัทชาวสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะคะ
นั่นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไป ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไง ประชาชนควรจะได้รู้ไหม โรงหลอมเหล็กชาวสตีลอินดัสทรีเนี่ยเขาไม่เกี่ยว
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอก เรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดปิดที่ไหน อย่างไร ชาวบ้านเขาควรได้รับรู้ไหม ควรต้องระมัดระวังตัวเองไหม หรือยังไง ใช่ไหม หรือจะเงียบๆแล้วรอแถลงวันนี้ 10 โมง
ค่ะ
ข้อมูลตอนแรกเนี่ยบอกว่า กรณี ไปเจอแล้วจะเคลื่อนตรวจวัดว่ามันถูกบีบอัด แล้วกองเป็นแท่งๆรอเข้าไปหลอม
ค่ะ
เนี่ยคือการไม่รีบบอกให้ชัดเจนท่านผู้ชม แล้วเคราะห์ดีตอนแรกบอกว่ายังไง เคราะห์ดีว่ายังไม่ได้เอาเข้าเตาหลอมตามรอบใน่เย็นวันเดียวกัน
ใช ตอนแรกบอกว่ารอรอบอยู่จะเข้าเตาหลอมช่วงเย็นค่ะ
คือสื่อสารมวลชนในพื้นที่เขาจินตนาการไม่ได้หรอกน้องใบ
ค่ะ
มันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่บอกเล่าให้เขาฟังเพียงแต่ไม่ได้เอ่ยอ้างชื่อ มันเหมือนกับโอ้โหเมื่อวานนี้ โอ้โห
โอ้หวุดหวิดเลยแบบเจอมันก่อนที่จะถูกหลอม
แต่ปรากฏว่าอีกใจหนึ่งเอ๊ะแล้วตอนบีบอัดอะ
ค่ะ
บีบอัดเป็นแท่ง
มีอะไรรั่วไหลออกมาหรือยัง
อันนี้ก็คิดกันเป็นต่างๆนานาเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ายังไง ผมว่าใครว่าติดตามข่าวนี้ต้องกลัวต้องกังวล
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ตื่นตระหนกอย่างที่ว่าก็เตือนอยู่เหมือนกันนะ ในที่สุด เอาเป็นว่า มันมาจบที่หนึ่งไม่ใช่โรงงานอย่างที่เราบอกไปประการแรกแต่เป็น1 ใน 3ที่ไปตรวจ
ใช่ค่ะ
และต่อมา
แล้วไม่เจอค่ะ
ยืนยันอีกท่านผู้ชม ฟังดีๆอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้รับรายงานจากอุตสาหกรรมจังหวัด ปราจีนบุรี แล้วก็บอกกับนักข่าวของเราเนี่ยน้องไบร์ทว่า ซีเซียม137มันน่าจะถูกถลุง ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่กลัวตอนเย็น ตกดึก เรือหายแล้ว
มันโดนถลุงไปแล้วค่ะ
หลอมไปแล้ว ท่านจุลพงษ์ทวีศรีที่มีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกกับนักข่าวของเราวัชราตาคำว่ายังไง
ตอนประมาณ 4 ทุ่มค่ะท่านบอกกับนักข่าวของเรานะคะว่าเมื่อวานที่ไปตรวจสอบหลายแห่งเนี่ยมันมีแห่งหนึ่งที่ไปตรวจสอบเป็นโรงถลุงเหล็กอยู่ที่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี จุดนี้เข้าไปตรวจสอบเนี่ย2 รอบนะคะรอบแรกไปตรวจสอบบริเวณกองเศษเหล็กไม่พบกล่องเหล็กที่บรรจุสารกัมมันตภาพรังสีซีเซียมอันนี้กองเศษเหล็กนะคะไม่เจอแต่รอบที่2ตอนที่เอาเครื่องมือเข้าไปตรวจสอบบริเวณฝุ่นแดงฝุ่นแดงนี่คือได้จากการถลุงนะคะเวลาเราถลุงเหล็กเนี่ยมันจะออกมาเป็นฝุ่นแดงปรากฏพอเอาเครื่องมือไปตรวจสอบบริเวณฝุ่นแดงพบสารกัมมันตภาพรังสีซีเซียม137แปลว่าอะไรก็แปลว่ามันน่าจะโดนถลุงไปแล้วค่ะ
คือฝุ่นแดงลักษณะอย่างที่บอกเนี่ยน้องไบร์ท มันเป็นลักษณะในกระบวนการผลิตใช่ไหม
คือฝุ่นแดงอะค่ะเวลาเอาเหล็กไปถลุงมันจะได้เป็นน้ำเหล็กออกมาก่อนแล้วปกติเนี่ยถ้าเป็นเหล็กเลยจุดหลอมเหลวมันจะสูงมาก ถ้าเป็นสังกะสีกับซีเซียมจุดเดือดมันจะต่ำกว่า
เพราะฉะนั้นมันจะระเหิดก่อน
แล้วกลายเป็นฝุ่นแดงค่ะ คาดการว่า ซีเซียม137น่าจะถูกถลุงหมดแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกตอนที่ไปตรวจไม่พบผลิตภัณฑ์เหล็กแต่พบสารกัมมันตภาพรังสีอยู่บริเวณฝุ่นแดง
พบสารกัมมันตรังสี กัมมันตภาพรังสีอยู่ที่ฝุ่นแดง
ค่ะ
ก็เลยคาดการณ์ว่ามันคงจะถูกถลุงไปแล้วน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างที่บอกไปตอนนี้ กรมโรงงานอุตสาหกรรมดำเนินการตรวจสอบ ฝุ่นแดง มันอยู่ในกระบวนการซื้อเขาเอาไปทำอะไรต่อน้องไบรท์
คือปกติในฝุ่นแดงอะค่ะมันจะยังมีสังกะสีอยู่นะคะเขาก็จะส่งต่อไปยังโรงงานรีไซเคิลถ้าไม่ในประเทศก็ส่งออกไปต่างประเทศเพื่อไปรีไซเคิลเอาสังกะสีที่อยู่ในฝุ่นแดงเนี่ยมาใช้ประโยชน์อีกค่ะ
อ้าว และท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกนะครับว่าอาจจะถูกส่งไปยังโรงงานรีไซเคิลในประเทศหรืออาจจะส่งออกไปต่างประเทศ
ได้ ใช่และ
เพื่อเอาสังกะสีมาใช้และจากรายงานล่าสุด
มีบริษัทนี้ได้ส่งไอ้ฝุ่นแดงนี้ออกไป ที่โรงงานรีไซเคิลแห่งหนึ่งที่จังหวัดหนึ่งเมื่อวันที่2มีนาคมส่งไป12ตัน
12 ตัน
คือในฝุ่นแดงมันจะยังมี
เราไม่รู้ว่ามันเป็นล็อตนี้หรือไม่ประการใดนะ
ใช่ค่ะ
แต่มันเคยถูกส่งออกไปรอบก่อนหน้าคือ วันที่ 2 มีนาคม
วันที่ 2มีนาใช่ค่ะ
12 ตัน
12ตัน
เป็นโรงงานรีไซเคิลแห่งหนึ่งซึ่งทางกรมโรงงาน ก็จะเร่งดำเนินการเอาไปไล่จริงๆว่าตรวจส่งไปที่ไหนข้อที่หนึ่ง และ ไปตรวจสอบที่โรงงานรีไซเคิลต่อไปว่า
ไอ้ฝุ่นแดงที่ปนเปื้อนซีเซียมเนี่ยมันไปถึงจังหวัดที่ว่านั้นหรือไม่นะคะคือในฝุ่นแดงมันจะยังมีสารกัมมันตภาพรังสีซีเซียมอยู่ค่ะ
ฟังเสียงดูฮะ
เป็นโรงถลุงเหล็กนะฮะอยู่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนฮะครับรอบแรกที่เขาไปเนี่ย ในกองเศษเหล็กยังไม่พบฮะที่เขาไปรอบสองเนี่ยส่วนที่เขาไปพบและยืนยันว่ากัมมันตภาพรังสีที่ตรวจพบเนี่ยเป็นกัมมันตภาพรังสีของซีเซียมเนี่ยคือไปตรวจพบในฝุ่นแดงนะฮะ
ซีเซียมตัวนี้คือเท่ากับว่าถลุงไปเรียบร้อยหมดแล้ว
เราคาดการณ์ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ทางทีมที่เขาไปตรวจโรงงานผลิตภัณฑ์เหล็กที่ออกมาไม่พบมันน่าจะถูกถลุงไปแล้วฮะถ้ามันเป็นอย่างนั้นฮะประเด็นที่เรากระทรวงอุตสาหกรรมจะตามต่อก็คือว่าโรงงานได้มีการขออนุญาตส่งฝุ่นแดงเนี่ยไปรีไซเคิลที่โรงงานไหนบ้างเนื่องจากมันมีการขออนุญาตขนฝุ่นเนี่ยออกไปเมื่อวันที่2มีนาคมครับประมาณ12ตันถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขประมาณนี้นะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยผมจะส่งเจ้าหน้าที่กลับนะครับไปดูว่ามันเป็นอยู่ที่นั่นหรือเปล่าหรือว่ายังอยู่ที่โรงงานทั้งหมดเพราะว่าวันนี้ทางทีมของจังหวัดเขาพบเนี่ยครับว่าตัวฝุ่นที่อยู่ที่โรงงานเนี่ย ปนเปื้อนที่ซีเซียม137เขา confirm แล้วเขายืนยันแล้ว
ครับโรงงานที่เราพูดถึงว่าจะไปตรวจสอบวันพรุ่งนี้เป็นโรงงานที่อยู่ในพื้นที่กบินทร์บุรีไหมครับ
ระยองครับระยอง
สุดท้ายครับเมื่อถลุงออกมาเป็นฝุ่นแดงแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อการใช้ชีวิตของคนในละแวกนั้นบ้างไหมต่อพวกเราบ้างไหมฮะ
มันขึ้นอยู่กับปริมาณการรับนะฮะรังสีพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ไปสัมผัสตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่ได้รับผลอะไร คือ สารรังสีเนี่ยมันก็จะต้องสลายตัวที่เขาเรียกว่า half life ฮะครึ่งชีวิตของมันนะครับสิ่งที่เรากำลังเจอตรงนี้คือซีเซียมที่เป็นไอโซโทป137ครับเลยเขาเรียกว่ามีครึ่งชีวิตอยู่ประมาณ30ปีครับ
อืม
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นั่นแปลว่าอะไร นี่คือการไล่เลียงไปและขณะนี้ เราได้รับคำยืนยันจากอุตสาหกรรมจังหวัดจังหวัดหนึ่งซึ่งมีการส่งฝุ่นแดงที่ว่านี้ไป ว่าอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ได้ออกมายืนยันว่าเศษซากของการหลอม กัมมันตรังสีซีเซียม137ได้ถูกส่งต่อมาที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหนึ่งของจังหวัดนี้จริง
แล้วอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ก็ได้ตรวจสอบไปยังคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งนี้แล้วนะคะ ยังไม่พบว่ามีใครเจ็บป่วยแต่ยังต้องเฝ้าระวังอาการอยู่